สวัสดีครับ วันนี้หมอ Theerapoj Neuro แพทย์อายุรกรรมเฉพาะทางสาขาประสาทวิทยาหรือทางด้านสมองนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับ ยาที่ไม่ควร ให้ผู้ป่วยอัลไซเมอร์กินนะครับ อันนี้มันเป็นจุดที่เรียกว่าเหมือนตกม้าตายบ่อยๆเลยนะครับ ก็คือ การที่ผู้ป่วยอัลไซเมอร์อยู่ดีอาการสับสนมากขึ้น หรือความจำถดถอยเนี่ย มันมีหลายสาเหตุก็จริงนะครับ แต่ว่าสาเหตุหนึ่งที่พบบ่อยใน การตรวจผู้ป่วยเนี่ยก็คือผู้ป่วยอัลไซเมอร์เนี่ยไปได้รับยาบางชนิดที่มีผลต่อ การที่เขา ความจำไม่ดีอยู่แล้วเนี่ย และยามีผลกระทบต่อ ความจำเขาให้แย่ลงนะครับทำให้ อาการอัลไซเมอร์เนี่ยเขาดูแย่ลง ความจำแย่ลงแบบ ฉับพลัน แล้วก็ อาจจะมีสับสนนะครับ มี วุ่นวายหลงทิศหลงทางจำใครไม่ได้นะครับ ถามว่ายาเหล่านี้เนี่ยคือยากลุ่มไหนบ้างนะครับ อย่างที่บอกได้ก็เกริ่นไว้แล้วก็คือว่าโรคอัลไซเมอร์เป็นโรคที่เกิดการหลงลืมนะครับ ความจำเขาเนี่ยสั้นลง สามารถจดจำสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นเนี่ยไม่ได้นะครับ ฉะนั้นยาที่ ทำให้กระบวนการความจำเขา ด้อยลงหรือว่าแย่ลงเนี่ยก็ควรจะหลีกเลี่ยงครับ ยาในกลุ่มนี้ก็คือยาในกลุ่มที่ง่วง ทั้งหมดเลยนะครับ รวมทั้งยานอนหลับบางชนิดที่มีฤทธิ์ทำให้ความจำสั้นลงด้วยนะครับ อันนี้ต้องขอกล่าวไว้ก่อนว่ามันเจอในแค่ ยานอนหลับบางชนิดไม่ใช่ทุกชนิดนะครับ โอเค ก่อนอื่นก็ต้องบอกว่ายากลุ่มนี้ ก็ถ้าง่ายๆก็คือว่าถ้าได้รับยา อาจจะเคยทานยาอัลไซเมอร์หรือทานยาโรคประจำตัวความดันอะไร ในผู้ป่วยอัลไซเมอร์มาอยู่เนี่ย แต่วันดีคืนดีเนี่ยมียาที่ต้องได้รับและเขียนว่า ยานี้มีฤทธิ์ที่ทำให้ง่วงนะห้ามควบคุมเครื่องจักรขณะรับประทานยากลุ่มนี้นะให้สันนิษฐานไว้เลยว่ายากลุ่มนี้ มีโอกาสที่ทำให้ผู้ป่วยโรคอัลไซเมอร์เนี่ยแย่ลงนะครับ ถ้าจำเป็นต้องรับประทานจริงๆเนี่ยก็ควรจะรับประทานให้น้อยที่สุดสั้นที่สุดนะครับหรือหลีกเลี่ยงนะครับ ถ้าเกิดว่าเห็นว่าอาการผู้ป่วยแย่ลงนะครับถามว่ายากลุ่มนี้มันจะตกอยู่ในกลุ่มอะไรได้บ้างนะครับ หลายอย่างมากครับตั้งแต่ยาแก้แพ้นะครับจะเห็นว่ายาแก้แพ้เนี่ยหลายๆชนิดเนี่ย มันก็จะเขียนว่าง่วงนะครับซึ่งเราก็จะหลีกเลี่ยงได้โดยการบอกว่างั้นใช้ยาแก้แพ้ที่มีฤทธิ์ง่วงน้อยซึ่งก็มีนะครับอันนี้ก็ต้องแนะนำไว้ในผู้ป่วยอัลไซเมอร์ว่าถ้าจะเลือกยาแก้แพ้ยาลดน้ำมูกเนี่ยควรจะเลือกชนิดที่ง่วงน้อยนะครับซึ่งมีนะครับ หรือยาแก้เมารถเมาเรือนะครับ ยาแก้เวียนหัว หรือเมารถเมาเรือบางชนิดนะครับ จะทำให้ อาการ ง่วงเนี่ยเกิดขึ้นเยอะทำให้ผู้ป่วยที่ความจำไม่ดีอยู่แล้ว แล้วง่วงเข้าไปอีก ความจำก็จะแย่ลงนะครับ งั้นถ้าให้พูดถึงยาแก้เวียนหัว ที่ง่วงเนี่ยตัวที่ไม่ควรใช้ก็คือกลุ่มไดเมนไฮดริเนตนะครับ หรือดรามามีนนะครับไดเมนไฮดริเนตหรือดรามามีนเนี่ยในกลุ่มอัลไซเมอร์เนี่ยก็ควรจะเลี่ยงการใช้นะครับ 3ก็คือยาคลายกล้ามเนื้อบางชนิดที่ง่วงนะครับ ยาคลายกล้ามเนื้อเนี่ยมีหลายกลุ่มนะครับ แต่ว่า บางกลุ่มเนี่ยก็ ง่วงนะครับ ซึ่งเราก็ควรจะหลีกเลี่ยงในคนไข้อัลไซเมอร์ด้วยนะครับ ถามว่ามีตัวไหนบ้างก็จริงๆเราสามารถเลือกใช้ตัวที่ไม่ง่วงได้ครับ ก็สามารถแจ้งแพทย์ที่ดูแลได้นะครับ 3ก็คือ4ก็คือยาต้านเศร้านะครับ บางชนิดที่ง่วงนะครับ ก็อาจจะมียาที่ใช้ในการ ปรับอารมณ์หรืออะไรบางอย่างที่มันมีฤทธิ์ข้างเคียงที่ง่วงได้นะครับ ซึ่ง เหมือนเดิมครับ เราก็สามารถเลือกได้ว่าจะใช้ยาปรับอารมณ์ในผู้ป่วยอัลไซเมอร์ที่ ไม่ง่วงน่าจะดีกว่านะครับ อันสุดท้ายก็คือที่เจอบ่อยเลยเนี่ยก็คือกลุ่ม ยานอนหลับ ที่มีฤทธิ์ต่อความจำนะครับ ยานอนหลับเนี่ยจริงๆเนี่ยที่ได้กล่าวไปก็คือมีหลายกลุ่มมากนะครับ มีตั้งแต่ ยาลดอาการวุ่นวายที่ง่วงนะครับ ยา ต้านเศร้าที่ง่วงนะครับ หรือพวกกลุ่มเมลาโทนินที่เคยได้พูดไปแล้วเนี่ย ถ้าในกรณีผู้ป่วยเนี่ย พยายามทำด้วยวิธีที่ไม่ใช้ยาทุกอย่างแล้ว ในผู้ป่วยอัลไซเมอร์เนี่ยก็ยังไม่สามารถนอนได้เนี่ย บางทีเนี่ยก็ต้องให้ยานอนหลับนะครับ แต่ว่าก็ควรจะเลือกกลุ่มยานอนหลับเนี่ยที่ไม่ได้มีฤทธิ์ทำให้ความจำเขาสั้นลงนะครับ ซึ่ง ก็มีเหมือนกันนะครับ ผมก็ต้องพูดง่ายๆว่า ยานอนหลับที่เราคนปกติที่เราใช้กันเนี่ย โดยมากมันจะมีฤทธิ์คลายเครียดนะครับ หรือกลุ่มนี้เราเรียกว่ากลุ่มเบนโซไดอาซีปีนเนี่ย คือพวกลอราซีแปมนะครับ ที่เราได้ยินชื่อกันบ่อยนะครับ คลอนาซีแปมนะครับ พวกนี้จะมีฤทธิ์คลายเครียดคลายกังวลด้วย ทำให้คนปกติเนี่ยหลับสบายนะครับ แล้วก็ไม่เครียดไม่กังวล แต่ว่าในผู้ป่วยอัลไซเมอร์เนี่ยเขามีเรื่องเกี่ยวกับความจำที่สั้นอยู่แล้วเนี่ย พอได้รับยา คลายกังวลคลายเครียดเนี่ย กลไกของมันก็คือทำให้เราลืมเรื่องเครียดๆใช่ไหมครับ มันก็จะยิ่งลืมมากขึ้นเข้าไปอีกนะครับ ในผู้ป่วยอัลไซเมอร์ ก็จะทำให้ผู้ป่วยเนี่ย เกิดภาวะหลงลืมมากขึ้นนะครับ ซึ่งยาทั้ง 5 กลุ่มที่ได้พูดไปเนี่ยก็สามารถเป็นหลีกเลี่ยงในกรณีต่างๆได้ เช่น ถ้าเราอยากให้ยานอนหลับเราก็เอาชนิดที่ไม่มีฤทธิ์ในการที่ทำให้เขาความจำแย่ลงก็ได้ครับ ยาลดน้ำมูกก็มีชนิดไม่ง่วงครับ ยาคลายกล้ามเนื้อก็มีชนิดไม่ง่วง ยาแก้เวียนหัวก็มีชนิดที่ไม่ง่วงครับ ก็สามารถแจ้งแพทย์แล้วก็เลือกได้นะครับ แล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าต้องใช้เนี่ยก็ต้องใช้ปริมาณที่น้อยแล้วก็สั้นที่สุด เมื่ออาการดังกล่าวหายดีแล้วก็รีบหยุดนะครับ แล้วก็ ยังไงก็ตามถ้าเกิดว่าหยุดยาเหล่านี้แล้วอาการที่เขาหลงลืมมากขึ้นหรือ อาการที่เขาสับสนวุ่นวาย หงุดหงิดเนี่ยก้าวร้าวก็อาจจะดีขึ้นนะครับโดยที่เราไม่ต้องทำอย่างอื่นเพิ่มเติมนะครับสามารถกลับมาเป็นเหมือนโรคอัลไซเมอร์ดั้งเดิมของเขาไม่ได้มีอาการแย่ลงได้นะครับหลังจากหยุดยากลุ่มนี้ ขอบคุณครับ